ถ้าอาร์เนอร์สล็อตสามารถพาลิเวอร์พูลเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ คุณรู้หรือไม่ครับว่าในรอบ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาอาร์เนอร์สล็อตคือโค้ชคนที่เท่าไหร่ที่สามารถพาทีมคว้าแชมป์ได้ตั้งแต่ฤดูกาลแรก ใครรู้เหยียบไว้นะ ใครไม่รู้นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาไล่เรียงให้ฟังกัน แต่ก่อนจะไปเริ่มคลิปนะครับ ผมเชื่อว่าคลิปนี้จะมีคนมาดูไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น คน หรือเผลอๆยอดวิวอาจจะเกิน สองหมื่น ด้วยซ้ำเมื่อพูดถึงลิเวอร์พูลนะ เพราะฉะนั้นเด็กหงส์แสดงพลังกันหน่อยครับ คลิปนี้ผมขอผู้ติดตามไม่ใช่ทาง TikTok นะครับ ถ้าใครไม่ติดตามก็ติดตามให้หน่อย แต่ถ้าใครติดตามภามอยากคุยทาง TikTok อยู่แล้ว ผมขอละครับ ไปติดตาม YouTube ให้หน่อยนะครับ คลิปนี้ผมตั้งเป้าทาง YouTube สองร้อย ผู้ติดตาม และทาง Facebook Fanpage ตรงนี้นะครับ ภามอยากคุยเหมือนกันสัก ยี่สิบ คนนะครับ ยังไงเด็กหงส์แสดงพลังกันหน่อยเนาะ โอเค เราเริ่มกันเลยนะครับ คุณรู้ไหมว่า ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ย อัตราเฉลี่ยมีไม่บ่อยนะ ที่โค้ชที่มาคุมทีมในพรีเมียร์ลีกเนี่ย ได้แชมป์ตั้งแต่ปีแรกเลย ลองคิดดูนะครับ เราผ่านโค้ชแบบระดับโลกมาเยอะมาก เจเกนคล็อปไม่ได้นะครับ เป๊ป กวาร์ดิโอล่าที่ว่าเจ๋งๆเนี่ย ก็ไม่ได้ตั้งแต่ฤดูกาลแรกนะครับ มีแค่ สาม คนเท่านั้นครับ ในรอบ ยี่สิบ ปีที่ทำได้ และทั้ง สาม คนนะครับ อือหือ บังเอิญเหลือเกิน เกิดขึ้นที่เชลซีครับ เป็นโค้ชเชลซีทั้งหมดในยุคของเสี่ยหมีด้วย คนแรกครับ ย้อนไป สองพันสี่ สองพันห้า ครับ จำได้ไหม นึกขึ้นได้เลยใช่ไหม ใครเป็นแฟนบอลสมัยใหม่อาจจะไม่รู้นะครับ แต่ถ้าใครดูบอลมาเกิน ยี่สิบ ปี คุณรู้อยู่แล้วครับ โชเซ่ มูรินโญ่ แชมป์นั้นน่ะสุดตีนมากนะ นั่นคือแชมป์ที่ผมรู้สึกว่าสำหรับผมนะ ผมว่าแชมป์ไร้พ่ายกับแชมป์ที่เสียประตูแค่ สิบห้า ลูก ไอเสียประตู สิบห้า ลูกน่าจะยากกว่าแชมป์ไร้พ่ายในมุมผมนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแชมป์นั้นสุดยอดมากสำหรับโชเซ่ มูรินโญ่นะครับ ครั้งที่สองครับ เกิดขึ้นกับเชลซีเหมือนกัน สองพันเก้า สองพันสิบ กับคาร์โล อาเชลอตติครับ นี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่อาเชลอตติมาคุมเชลซีแล้วได้แชมป์ตั้งแต่ปีแรก และครั้งล่าสุดครับ ย้อนกลับไปประมาณ เจ็ด ปีนะครับ เกิดขึ้นกับเชลซีแล้วครับ อันโตนิโอ คอนเต้ครับ สามารถพาเชลซีเป็นแชมป์ได้ตั้งแต่ฤดูกาลแรกที่เขามาคุมเลย สามครั้งที่ผ่านมาสังเกตไหมครับว่าไม่มีทีมอื่นเลย แมนยูไม่มี เปลี่ยนโค้ชมา ห้าหก คนไม่มีเลยครับ อย่าว่าแต่มี มีเลย แม้แต่ครั้งเดียวจากปีไหนๆแมนยูยังไม่เคยคว้าแชมป์เลย อาร์เซนอลเหมือนกันครับ ตั้งแต่แชมป์นู่นน่ะ ยี่สิบ ปีที่แล้วยังไม่เคยมีใครได้แชมป์เลยนะครับ ลิเวอร์พูลเองในยุคของเจอร์เก้นคล็อปก็ไม่ได้ หรือคนอื่นๆก็ไม่ได้ เบรนแดน โรเจอร์ก็ได้แต่ใกล้เคียงนะครับ เป๊ป กวาร์ดิโอล่าก็ไม่สามารถทำได้แต่ปีแรก อาร์เตต้าก็ทำไม่ได้นะครับ และหลายคนที่เข้ามาแล้วออกไปก็ทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอสัตว์ถ้าอาร์เนอร์สล็อตทำได้แต่ปีแรก โอ้โห แม่งผมบอกเลยต้องยกเครดิตให้เขาครับ ต่อให้เราจะบอกว่ายกเหตุผลต่างๆนานามาว่าเออได้โค้ชทีมที่ดีได้ระบบที่ดี ซิตี้ผู้เล่นบาดเจ็บเยอะแต่ใดๆอะครับ เขาก็ต้องมีฝีมือเหมือนกันแหละ ไม่งั้นเขาไม่สามารถที่จะทำได้ อันนี้คือในกรณีทำได้นะ เพราะฉะนั้นให้เด็กหงส์รู้ไว้เลยนะครับ ว่าถ้าอาร์เนอร์สล็อตสามารถพาทีมเป็นแชมป์ตั้งแต่ฤดูกาลแรกเนี่ย เขาคือคนที่สี่ และเขาเป็นคนแรกที่ไม่ใช่เชลซีด้วย สุดยอดมากนะ ก็ เส้นทางยังอีกยาวไกลนะครับ แต่ไม่ไกลเกินเอื้อม อันนี้ไม่ได้พูดเอาใจ อันนี้พูดตามสถิติและสิ่งที่เกิดขึ้น และสิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นได้ด้วย กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ และกดติดตามช่องให้ด้วยนะ YouTube สองร้อย Facebook Fanpage ยี่สิบ นะ เด็กหงส์ โชว์พลังกันหน่อย